อ่าวันนี้นะครับผมก็จะพาไป ไปหาข้อมูลมาทำ อ่า บานยูโรนะครับบานยูโร ปกติ เมื่อก่อนผมก็เริ่มต้นคล้ายๆอย่างนี้นะผมก็จะไปหาดูร้านอลูมิเนียม ที่ใหญ่ๆนะฮะเขาก็จะมีการโชว์ จาก ผู้แทนตัวตัวแทนจำหน่ายของร้านอลูมิเนียมนะฮะวันนี้จะพาไปดูร้านดีๆนะครับ แยกแรกก็เป็นแยกท่ารั้วนะครับท่ารั้ววันนี้จะพามาทัวร์เมืองเชียงใหม่นะครับ จะพามาทัวร์เมืองเชียงใหม่ นะครับเป็นเมืองที่น่าอยู่อีกอันหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นวงแหวนเริ่มรอบสามนะผมสตาร์ทจากปั๊มปตทวงแหวนรอบสาม นี่ก็เป็นแยก ท่ารั้วนะครับสะพานเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ติดไฟแดงเลยนะครับ เขาทำเขาทำสะพานข้ามกันหมดแล้วนะครับ เจริญมากนะครับผมถ่ายภาพให้ดูเลยนะฮะเจริญมากนะฮะ เจริญมากอันนี้แยกท่ารั้วนะครับ แยกท่ารั้วตรงไปนะครับตรงไปก็จะเป็น แยกไฟแดงเมื่อก่อนรถติดมากเดี๋ยวนี้เขาทำเป็นทางลอดสวยงามมากเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ทำทางลอดสวยงามมากนะครับตรงนี้ ร้านดีๆก็ห่างจาก บ้านผมอยู่นิดนึงนะครับ ถ้าไม่เข้าใจอะไรผมก็จะไปร้านนี้นะฮะก็ไปหาอุปกรณ์ ไปดูเฟรมอลูมิเนียมนะครับเขาเป็นร้านใหญ่นะใหญ่มากใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่นะฮะ ก็จะมีทางผู้แทนจำหน่ายมาจัด จัดสอนนะครับวันนี้ผมก็อยากจะทำมีความรู้เรื่องยูโรนะฮะก็เอามา ประยุกต์กับเครื่อง Copy Router ผมด้วยนะครับซึ่ง ผมว่ามันก็ไม่ยากนะแต่ว่าขนาดมันเปลี่ยนนะฮะ เฟรมบนเฟรมล่างมันเปลี่ยนผมก็จะ พาไปดูนะฮะว่า ผมก็ถ่ายได้แค่ข้างหน้านะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวไม่อยากมีปัญหากันนะฮะถ่ายแค่ทางเข้านะครับตรงนี้ นะฮะแยกต่อไปก็จะเป็นแยกที่ไปทาง ดอยสะเก็ดเชียงรายนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสะพานทางลอดนะครับตรงนี้ก็จะมีสะพานทางลอด ที่ใหญ่มากเพิ่งสร้างเสร็จใช้เมื่อประมาณปีกว่าๆนะครับ ผมว่าตั้งแต่ผมเห็นสี่แยกมาตรงนี้น่าจะเป็น อลังการงานสร้างนะฮะอลังการงานสร้างมากนะฮะ แทบจะ รถไม่ติดเลยนะฮะวงแหวนรอบสามนะฮะไม่ว่าจะไปสนามบินหรือว่าไปสวนราชพฤกษ์นะฮะ เดี๋ยววันหลังผมก็จะมาทำวีล็อกนะให้ดูนะครับ แก้เซ็งนะฮะ ทำอลูมิเนียมนะครับทำเครื่อง มันก็ อยากเที่ยวมากนะฮะโอเควันนี้ตามผมไปนะฮะ ผมก็จะลงคลิปเที่ยวเชียงใหม่บ้างนะครับ พาไปเที่ยวนะก็ ได้กล้องตัวใหม่มานะครับ ก็ นี่นะครับตรงนี้นะ ถ้าด้านขวาจะไปเชียงรายไปดอยสะเก็ดนะครับ คุณออกซ้ายไว้นะ ออกซ้ายไว้นะฮะมันก็จะเขียนว่าเข้าซ้ายไปเชียงเชียงใหม่เข้าเมืองก็เข้าซ้ายนะฮะแต่เชียงเชียงรายก็ อ้อมออกขวาตรงไปก็จะเป็นแม่ริมนะฮะ สะพานนี้สวยงามมากนะครับ ทางลอดตรงนี้นะครับเพิ่งสร้างเสร็จนะฮะ อลังการงานสร้างนะฮะดูนะครับ ก็ ถือว่าเชียงใหม่ก็มีสีสันนะครับ สีสันร้านดีๆก็ ห่างจากตรงนี้ไปประมาณ ประมาณสักสองกิโลนะครับสักสองกิโลนะฮะ ใครอยากมีความรู้นะครับใครอยู่แถวละแวกนี้ก็ มาดูเฟรมนะเขาก็จะมีตัวอย่างให้เขาก็จะทำบานประกอบโชว์ไม่ว่าจะเป็น โอ อาร์ เอ็ม บี จี เอฟ และ Premier นะฮะ ผมก็จะไปดูว่า อ่า อะไร ของ Premier มันประกอบยังไงของ โอ อาร์ เอ็ม จริงๆแล้วบานยูโรก็ยี่ห้อใครยี่ห้อมันนะครับใส่ด้วยกันไม่ได้ไม่เหมือนบานตลาดนะฮะ แต่ผมดูแล้วว่ามันสวยกว่านะถึงแม้ บางตัวความหนา หนึ่งจุดศูนย์ แต่ดูแล้วแข็งแรงกว่าบานไอ้ตามท้องตลาด อันนี้ก็ จะเป็นแยก หนองจ๋อมนะหนองจ๋อมโลตัสอยู่ซ้ายมือนะฮะก็ เลยแยกนี้ไปก็ประมาณสัก หกร้อยกว่าเมตรนะก็จะถึงร้านดีๆนะครับตรงนี้ แยกนี้ อ่าถ้าเราขี่ตรงไปเรื่อยๆนะฮะก็จะเป็น ตีนดอยสุเทพนะฮะถ้าเลี้ยวขวาก็จะเป็น แม่ริมนะครับ แม่ริมออกไปปลายไปแม่ฮ่องสอนได้นะครับตัวนี้ นะฮะไปปลายไปแม่ฮ่องสอนได้นะครับส่วนไอ้เส้นทางตรงนี้ นะครับ อ่าก็ เนี่ยหน้ารถสิบล้อนี่ก็จะเป็นร้านดีๆแล้วฮะ นะก็ได้เวลาถึงหน้าร้านนะผมก็จะไป เอารูปเฟรมบนเฟรมล่างเฟรมข้างของ บางยี่ห้อนะครับของงานยูโรนะฮะเขาเรียกบางคนเรียกว่าชุดพัฒนาบางคนเรียกว่าชุดยูโรนะฮะ แต่ละตัวของยี่ห้อใครยี่ห้อมันนะจะมีตัวไหนบ้างอ่ะถึงแล้วนะครับก็ โอเค ถึงแล้วนะฮะ ผมก็จะเลี้ยวไปจอดด้านในนะฮะ กล้องก็คงทำได้แค่นี้นะครับ ผมจะเอา ภาพ บานยูโรมาฝากนะครับ ตอนนี้ บางท่านบอกว่ามันมีเอกสารอยู่ เดี๋ยวผมเคยเข้าไปขอถ่ายเอกสารเขา ข้างหน้าก็จะเป็นของยี่ห้อ บี จี เอฟ นะครับ ถัดไปก็จะเป็นของ โอ อาร์ เอ็ม ในสุดนั่นก็จะเป็นของพรีเมียร์นะครับ อ่า เดี๋ยวผมถ่ายรูปมาฝาก ผมอยู่ในบูธของพรีเมียร์นะครับ ดูแล้วมันมีเอกสารนะครับ มีเอกสารแต่อันอื่นมีแต่ตัวโชว์นะครับ พรีเมียร์ก็เขาก็ทำประกอบโชว์เหมือนกันนะฮะ ก็ไม่ยากนะครับตัวนี้แต่ว่าขนาดอาจจะเปลี่ยน อันนี้ก็เป็น บานเปิดนะฮะ บานเปิด บานเปิดดูแล้ว อืม น่าจะดูดีกว่าบานเปิดของธรรมดา อันนี้ก็เป็นสองเกลียวนะฮะ สองเกลียวก็มีสองแบบนะฮะ สองแบบมีแบบ multi-lock กับแบบ single lock นะฮะ เสากุญแจนะฮะ อ่า อ่า ระบบ single lock multi-lock นะครับ ผมว่ามันดูดีขึ้นแล้วก็ safety ขึ้นนะฮะ แล้วก็ป้องกันขโมยได้ น่าจะดีกว่า เพราะมันมี multi-lock นะเข้ามาก็ไม่คิดว่าน่าจะยากนะฮะ แล้วก็แต่ว่าหลักการคำนวณก็ต้องมาคำนวณกันใหม่นะครับ เพราะว่าระยะเปลี่ยนนะฮะ ระยะเปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะนะครับ ระยะเปลี่ยนก็ต้องมาคำนวณกันใหม่ ไอ้ที่ชอบก็คือตัวนี้นะฮะ กุญแจ กุญแจจับล็อกนะครับ กุญแจจับล็อก คุณเห็นเดือยมันไหมฮะ อันนี้ใช้เป็น multi multi-point lock ได้นะครับ ตรงนี้ ก็ขอบคุณที่รับชมติดตามนะฮะ ผมจะพาทำแน่นะฮะ ผม ขอเวลานิดนึงนะฮะ โอเคครับผมขอบคุณครับ